มึงยังไง มึงจะ cheating ไม่ cheat อะยังไง มึงยังไงจะสอง carry จะสาม carry หรือไงโอเค
Your turn to pick.
Phoenix Warlock ยอดฮีโร่ teamfight แห่งยุค ไอ้เหี้ย
Ten seconds remaining.
มึงไง ซับห้า go
Five seconds remaining.
G post fight bro อ่าหมูได้อยู่โอ้ ฮีโร่แม่งยังโหดเลยวะ
Your turn to pick.
ฮีโร่แห่งยุคบอกวะ
This is it. The battle begins.
By the moon. I smell.
อยากสู้มาก อยากสู้มาก โคตรคุ้มเลยเพื่อน ขอบคุณ มึงโคตรเก่งเลยว่ะเฮีย force fight ได้สุดยอดมาก ไอ้เฮียกูเดินออกมาของกูอยู่แล้ว อัพสามเก็บ creep ในเลนง่ายๆ
A good path. Forward. I serve. Chums in the water.
ตายตาย
Green.
โซโล่ เอ็กพี
The tide
Your middle tower is under attack.
moves. A good path.
Your middle tower is under attack. Just thought you'd want to know.
By the moon.
ไม่ทัน
No escape. A good path. I'm under attack! By the moon.
Transcends expectation.
I could eat a dinosaur. I serve. Agreed. Forward.
ไอ้เลนก็ยืนไอ้เหี้ยกูกลับด้วย
To battle.
แทนที่แม่งจะกลับไป regen เลือดพร้อมกูเมื่อกี้
Forward.
เอ้ยเอ้ยสัตว์เดี๋ยวก็โดนหรอก
Agreed. Running won't help.
By the moon.
Radiant's courier has been slain. Let us hope it left no little ones behind.
I serve. My cubs, I beg of you. The tide moves.
สวัสดีครับ Too deep too deep too deep.
Your top tower is under attack.
แม่
No reflection on you, you understand.
ใจถึงพึ่งได้ดีกว่าตรงนี้ โอ้ย what the fuck
I hate to inform you that your top tower is under attack.
ไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งบอก pussy pussy แล้วว่ะ
Dire's structures are fortified.
นี่นายก็รู้จักสิ่งนั้นเหมือนกันแล้ว เนี่ย
Your top tower is under attack.
แล้วสองเลนที่มันบึ้มอะ carry เอาเฮียสู้คนไทย carry เชียนี่โง่แล้วมึงไม่บอกตอนกูจะดับตอนแม่งดับตัวมาล่ะผมเป็นคนดับดีกว่าผมไม่ใช่คนดับตัวที่เพื่อน
Brace yourself for sad tidings.
carry เชียนี่โง่
Radiant's courier has been slain. There is certain to be unimaginable retaliation.
I go. Get back.
เอาแล้ววะอาการออก เบอร์โดน solo queue สองสามตัวโดน solo queue ไปสามตัวเดี๋ยวนั่งคิดละวาเลนเหรอวะไม่ใช่วาเลนแต่ว่าอ้วนเหมือนกันให้ทายว่ากูเป็นใครแพ้แล้วเฮียกูบอกให้เกมเนี้ยได้ครับช่องค่ายแดงมีแจ้งเตือนไลฟ์สองอันดี ดีกว่าไม่แจ้งแพ้อีกแล้วเหรอดิดมิสโซดัม จี จี ดับเบิลยู พี มิดหนึ่ง carry หนึ่งสุดท้ายมึงก็จะเอาหมัดมาซัดที่กูต่อแรงตรงนี้ทัวร์จีนเยอะกูเชื่อ
การเดินทางครั้งใหม่บ่อยจังเงอะ
กูเชื่อเพราะกูเพิ่งโดนมาเกมเมื่อกี้
อื้อหือตากูจะบอด
และกูกำลังจะโดนเกมนี้ต่อแบบพ่องตายอ่ะโอ้โหฟีนิกซ์ยึดแม่สี่เบเซอร์เดี๋ยวนะนี่คิงมันกำลังลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยใช่ไหม
Your bottom tower is under attack.
ไม่ช่วยมึงไม่ได้แล้วเพื่อน
Not yet.
อืออือ
Your top tower is under attack.
สะบัด
No reflection on you, you understand.
Women and children and Kunkka first.
มึงอะไรเนี่ย
I hate to inform you that your top tower is under attack.
เอ๊ะลงมา
On the hunt.
มึงอะไรเนี่ย
Solo queue
ลาเวอืออือยังไงต่อโอ้โหยัดแม่โอ้โหเรียบร้อยตายมักมัก
By the moon.
เออ อืม นั่น นั่น อือหืออือหือมันทำได้บันที ขอร้องเออ ตัด เฉียว หมดดง เอออันติ สวย
Your bottom tower is under attack.
skill สองโอเค
Does this happen a lot?
มึงฟังกูนะกูกด skill สองไปกูก็โดน skill สามมัน bash ทะลุ อยู่ดี
Your middle tower is under attack.
แต่เทียนให้มันเยอะ ไอ้เหี้ยกูกด Phase Boots วิ่งหนีมีโอกาสรอดมากกว่าเมื่อกี้ แค่ Phase Boots กู cooldown ทำเซียนเยสแม่
Your top tower is under attack.
เฮียศูนย์ห้าอีกแล้วมัน เกิดอะไรขึ้นครับเนี้ย
No reflection on you, you understand.
You can't hide from the tide.
Your top tower is under attack.
แต่กูกำลัง อธิบายมึงเข้าถึงเข้าใจถึง สถานการณ์
Oh dear, your top tower has fallen.
จบแล้ว มั้ง
I could do with more.
เพื่อนบอกจบแล้วมึงว่าไงวะ แต่เมื่อกี้มันแบททะลุทะลุจริงเพราะว่า skill สองกูมันขั้นแรก
By the
Your top tower is under attack.
แล้วตลาดด็อกมันยังไม่มาหรอวะ
Your top tower is under attack. No reflection on you. Seen Radiant's structures looking so fortified.
เฮียนี่โดนกูเลียมสอยจะตายแล้วไอ้เฮีย เอามึงทิ้งระยะห่างเยอะจังอะ เฮีย เฮียกะลีกู
It's not time yet.
เออ โอ้กูสาดตะโลให้
Long way.
ไอ้เฮียมึงเอาหัวมามงไอ้เฮียจมวกมันทำเฮียอะไรวะน้อง
I hate to inform you that your top tower is under attack.
กูไป ละเชื่อมั่นในความฝึก ของตัวเอง แค่นั้นแหละทำอะไรกูไม่ได้หรอก มาเจอฟีนิกซ์ จุดแล้วก็วนใส่กูปะเนี่ยโอ้โหมีใบด้วยเฮียอะไรเนี่ย The fuck
To battle.
ปิงเฮียอะไรวะ เอากูล่อให้กูล่อให้
I'm not ready.
โอ้ยร้อน
Your bottom tower is under attack.
ร้อ น
Does this happen a lot? Dire's structures are cunningly fortified. Excuse me, but your bottom tower is under attack.
เอ๊ะแสนฝากตัง ไม่มีใครฟาร์มเลย
Your bottom tower is under attack.
ซาด้า บิงไอ้เหี้ย นั่นใบมึงดูของฟินิกซ์ดิ ไม่อย่างเวอร์ไอ้สัตว์
Your bottom tower has fallen.
มันตบมันตบเลน
They seem rather prone to that, don't they?
เละขนาดนั้นได้ไงวะ กดผิดเพื่อน สแต็ก
My demons.
สแต็กไว้แล้วมันเอา มากโอ้โหไต้หวันด้วย
I serve.
มากเพื่อน
It's not time.
เฮียแล้วไงมึงเฮียแล้วมึงเฮียแล้วโอ้ my god
It's not time yet.
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
The tide moves.
ทันทันทันทีเถอะทันทีเถอะ โอ้โห
I'm under attack.
โอ้ยร้อน
Bottom I go.
ไอ้เหี้ย
Orphans now.
ใช่ไหม งานค่ะ
Your middle tower is under attack.
โอ้โห เฮียแม่งเลือกที่จะ ยิง
Just thought you'd want to know.
โอ้โหทีกู แม่งคิดกันคนละทีอ่ะ ไอ้เหี้ยฟินิกซ์ตาย
Regrettably, your middle tower is under attack.
โอ้โห
The tide A good path.
Your bottom tower is under attack.
แม่งคลิกตี ไข่คนละทีก็ แตกแล้วเฮียแม่งเลือกที่จะตีไปที่เออร์ซ่า
By the moon.
เฮีย มาดิ มาดิถอยกลับเลยน้องคุ้มแล้วโอ้โดนเผา ไปก่อน coming
Your top tower is under attack. I hate to inform you that your top tower is under attack.
เซฟบานาน่า donated ห้าพัน บาท
Your top tower is under attack. No reflection on you, you understand.
โอ้โหเฮียหมด เชื่อมันกูแข็งกูแข็งกูอึด
Your top tower is under attack.
เฮียพลังเกาะเต่าวะ เฮียฟินิกซ์อินตา คิว
No reflection on you, you understand.
มาดิหมาติดเป้งไอ้ตัด แล้วยำแล้วไงมึง หมาติดเป้งไอ้เหี้ย หมาติดเป้งไอ้เหี้ย ช่วยกูตีทีเหี้ยกูไปใช้พลังก่อเตาอยู่โอเคสวย เหี้ยมันว่ะ
Just thought you'd want to know.
จี จี จี
เกมหน้ามีไหมนกไฟ offlane รอวันพี่เต้ยเคลมฮีโร่ signature
หมาติดเป้งอะไรเย็ดแม่ หมาติดเป้งอะไรสัตว์ ขอดูเลือดได้ไหมล่ะ
Radiant's structures are beautifully fortified.
ขอดูเลือดได้ไหมล่ะโอ้โหเนี่ย
The enemy's bottom tower
อะไรของมันวะไอ้เหี้ย
has fallen. One in a series, I dare say.
มันไม่ออกกระทาลงกระทาลอยวะเกมนี้โคตรดี
พี่เต้ยพี่เต้ยแวะกด auto ให้หน่อยครับ
Your top tower is under attack.
ได้ได้ได้แบบ หมาติดเป้งอะไรสัตว์ ออโต้
I hate to inform you that your top tower is under attack.
อะไร เหี้ย โอ้ยร้อน
I hate to inform you that your top tower is under attack.
Oh dear, your top
Tower has fallen.
ต้องฟอกระตาบว่ะ ฟอกระตาบ ฟอกระตาบกระทาลอยกระทาเขียวกระทาฟ้านี่เป็นไงเซตคอมโบสองลาเวทเฮียไม่ต้องสองลาเวททั้งนั้นนะมึงเอาไอ้เหี้ยหมาติดเป้งเนี่ยยัดเข้าไปมันจะไม่มีของแก้ใบจริงเหรอวะสัตว์ใบเดียวตายเลยนะ นี่ไงเฮียมึงดูดิ สัตว์ อีท โอ้โห ไอ้เหี้ย ไปก็ได้ ทีมกูตายสามเลยคิงมีคิงแต่ยิงไข่ไม่
Regrettably,
ได้สัตว์เอ้ย
your middle tower is under attack.
ไงดีวะเนี่ย
For reasons known only to itself, the Radiant have slain Roshan.
ล็อกซี่ไอ้เหี้ย เอ้ยหมาจังยืด ไอ้เหี้ยมินิกตัวเดียวเลยรอเหี้ยล่ะไอ้เหี้ยเออร์ซ่าแม่งอ่อนลงหน่อยเว้ย ดีๆนะสัตว์อ่ะกูกับมึงกันทั้งวันนะตรงเนี้ย อ่ะมาดิมาอ่ะอ่ะติดเป้งนะไอ้สัตว์ติดเป้งนั่นน่ะติดเป้งนั่นน่ะดูดี
แม่งไข่ไม่ใช่ฮีเลยไม่มีใครอยากซอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Free kill come my friend จะเจอไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษแบบอินเดียเข้าไป
Radiant's courier has been slain.
เฮ้ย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 
This is no sort of place for a peaceable beast.
เออตายก็แค่เกิดแบบว่าไอ้เหี้ย
Radiant's structures are fortified. There appears to be some sort of magic at work.
เหี้ย
The enemy's middle tower
เรียกเรียกที่ว่าก่อนน้องปั๊ม
has fallen. It's hard to see that as anything but advantageous.
It's not time yet.
หนึ่งจุดศูนย์นี่แรกๆเขาหาเงินยังไงไม่ค่อยจะเล่น โอ้เฮียเดี๋ยวสูตรหาเงินก็เต็ม YouTube รอเลย คิงตาย
You thought you had me, didn't you?
Not yet. I go.
เต้ยครับ มีคนติดต่อร้านเรดเรดดี้ช็อปไปยังครับ พอดีเพื่อนผมมันถามผมเลยบอกว่าถ้าต้องการแพ็คใหญ่ลองติดต่อซื้อที่ร้านนี้ดูราคางาม
กลายเป็นร้านเติมเกมซะแล้วไอ้เวน
Your middle tower is under attack. Your bottom tower is under attack.
โอ้ยเหี้ยมึงวันไปวันเกินน้อง
Excuse me, but your bottom tower is under attack. They seem to love that, don't they?
สองมาดิ กูกลัวพวกมึงที่ไหนแล้วกูบอกแล้วกูใหญ่
Your bottom tower is under attack.
แล้วกูแข็งด้วย ไง หืม
Does this happen a lot?
ยังไง
Your bottom tower is under attack.
ใหญ่แล้วกูแข็งกูใหญ่แล้วกูแข็งไอ้เหี้ยหมดดง <laughs> ไอ้เหี้ยสุดเจอสุดบายแบ็กไอ้สัตว์ เอาเน็กแบบมั่วๆ
Ready.
มึงไม่ต้องใช้กูเลยเหรอวะในการไฟอะ
No
ไว้จัด
That was toasty.
Not yet.
สวยมากๆเพื่อน งามจัดอะ
Fails to flash of inspiration.
อ๋อมัน double damage ไอ้เหี้ย
I'm not ready.
ไอ้เหี้ยมันเอาไอ้เครื่องหมายดอกจันออกไงวะ
I
<laughs> เฮีย
The enemy's middle tower has fallen.
ไม่ลองเล่นโล
The enemy's middle barracks, the enemy's middle barracks, someone's worst fear.
วะ เกมดีไม่ทะเลาะ
Radiant's structures are fortified.
กับใคร เซิร์ฟเปิดใหม่ เอ็ดก้า เตรียมตัว
The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen.
ไอ้ลิงก์ให้แม่งเลยดีปะ กดแบนคำหยาบในตั้งค่ากูว่าแล้วไอ้พวกที่ไหนไม่ดี เฮียแล้วไง เอาแล้วลูกจ๋า เอีย คนสี่ วับแบบมีมดกัด อ่า ปีเตอร์กินอะไรยังครับเมื่อวานผมชวนเพื่อนมาเล่นดอทได้คนแล้วนะครับ กดแบน อ้าวกูเจอดิ เออพลังเต่า ตัวใหญ่ก็แค่ล้มดังเปล่าวะ โดนได้ตัด ไม่เอาให้ โอ๊ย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  เออเอาดิใครเป็นขี้อ่ะ มาดิใครเป็นขี้อ่ะครับน้องๆไปแบ็ค รอไม่มีของแก้ใบ
Your middle tower is under attack.
เฮียมึง เอาเฮียบีเฮียนี่ไม่ลงว่ะ ไหน นิมบุส แม่แย่แล้วว่ะทุกคน ไอ้เฮีย ไอ้เฮียเบอร์ไม่มีของแก้ใบ ตายแน่เลยวะ
สปอนยาเข้าได้นะครับ อึดถึกใหญ่แถมพ่นน้ำเยอะติดต่อเต้ยได้เลยนะครับ
ไอ้เหี้ยจนแบบเกิดอีกรอบนึงแล้วอะ ปึ๊บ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 เรียบร้อยจนใบตาย
It's not time.
ตายไอ้เหี้ยยัดแม่ต้องกระทาลอยแล้ววะ พอกระตาบอะไรก็ได้ที่หนีได้ตอนเนี้ย ไอ้กูเจอไอ้เหี้ยหมีตบเป็นขี้ ตาย น้ำไม่มี
Flames clear the way.
อ๋อ
You surpass the master.
แย่แล้วว่ะไอ้เหี้ยโดนที่หมีตบ
Your middle tower is under attack. Just thought you'd want to know.
Ready.
เราแพ้แล้วเพื่อน เราชนะแล้ว เราแพ้อีกแล้ว
เราแพ้แล้วเราชนะแล้วเราแพ้แล้ว ทำไมดีวะไอ้เหี้ย
It's not time yet.
Regrettably, your middle tower is under attack. In a stroke of cunning, or perhaps of desperation, I've never seen Radiant's structures looking so.
I have been
Regrettably, your middle tower is under attack.
It's not I'm not ready. Not I'm not ready. A good plan. I'm not
Inspiration.
Not yet.
โดนกูตะโลไปแล้วมึง
Be ensnared in
By the moon.
โอเค เย็ดแม่เข้าได้ออกไม่ได้ วีบายอยู่ ตาย ไปเดียว เหี้ยโดนไอ้เหี้ยหมีเหลา ตัวระเบิดไอ้สัตว์ อย่าเข้าไปโดนตัน เหี้ยโดนหมีระเบิดระเบิดนาคากูจะแม่แตกไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยมันเหลากูไม่หยุดเลยเหี้ยทำไงดีวะครับเนี่ย
The enemy's top barracks has Pat yourself on the back as the enemy's top barracks has fallen.
The tide moves. My it's not time. Rewarded. I serve.
ออกอะไรดีวะ ออกเฮลเบิร์ดมันไม่มัน มันเป็นเวนการ์ดอะ
I could eat a colossal squid.
ว่าไงวะหรือว่าออกมาได้ก็ไม่เป็นไรวะ
It's not time.
มาดิตัด มาดิ กูแม่งโคตร fucking แบง โอ้เพื่อนโหดมาก
The enemy's bottom barracks rejoice!
เอฟ เก้า ทำงานเลยเราจะแพ้อยู่ แล้ว
You now have mega creeps.
ตาด็อกมา วะ
At last, the enemy's middle tower has fallen.
โดนกูลอยไปดิแล้วหมาแม่งติดอะไรติดเป้งอะไรตัด หมาติดเป้ง จบนาทีไอ้เหี้ยเกือบ โง่
And the Dire seized the day in the direst possible way. I like to think your success is a testament to my mentorship.
ไทเตอร์โหดไหมโหดนะการมีอยู่ของแม่งแล้วแบบว่าแค่โยนเข้าไปอะไอ้เหี้ยสมองอะ